อย่าจอดรถขวางรถฉุกเฉิน เคยไปโรงพยาบาลแล้วรู้สึกว่าอาการตัวเองแบบแย่แล้วแล้วแบบแย่ที่สุดในห้องฉุกเฉินไหม
ก็เคยนะครับ
คือจริงๆทุกคนมาก็คือทุกคนคิดว่ามันฉุกเฉินใช่ไหมเลยมาห้องฉุกเฉินแต่ว่าจริง ๆแล้วน่ะหน้าที่คนประเมินความฉุกเฉินของแต่ละคนน่ะมันไม่ใช่หน้าที่ของเราว่ามันคือหน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์ต่างหากเพราะว่าเราเรียนเราฝึกฝนมาเราเรียนรู้เพื่อดูว่าคนไข้คนนี้ควรเข้าหาก่อนคนเข้าหาทีหลังอะไรพวกเนี้ยคือก็เข้าใจนะว่าทุกคนด่วนหมดอะแต่ไอ้ไปจอดรถขวางรถพยาบาลว่าตัวเองด่วนที่สุดอันนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่
มีด้วยเหรอครับคุณหมอ
มีมันเพิ่งมีข่าวมีแถลงการณ์ไว้พี่ก็เพิ่งไปได้ไปอ่านเหมือนกันนี่แหละ มันไม่ใช่นอกจากจะผิดแบบจริยธรรมอะไรนะ จริงๆมันผิดกฎหมายด้วยนะ มันเป็นกฎหมายอาญาเลยคล้ายๆกับที่ไม่ยอมหลบรถพยาบาลฉุกเฉินนั่นแหละคล้ายๆกันเลย เพราะว่าบางโรคเนี่ยถ้ามันฉุกเฉินจริงๆมันมีเวลาจำกัดในการส่งต่อมากๆอย่างเช่นโรคเลือดออกในสมองหรือสโตรกพวกเนี้ยก็จะมีระยะเวลาแบบ จำกัดจริงๆเขาเรียกว่าเป็นช่วงเวลาทองในการที่ต้องไปทันก็คือ3ชั่วโมงแต่ว่าคือถ้าคนที่เป็นแบบโรคหลอดเลือดหัวใจขาดเลือดพวกอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องไปสวนหัวใจภายใน90นาทีอะไรเงี้ยหรือว่าถ้าฉุกเฉินมากๆหรือว่าติดเชื้อในกระแสเลือดพวกนี้มันก็นาทีต่อนาทีเลยนึกออกไหมที่เราจำเป็นจะต้องส่งต่อแบบด่วนจริงๆเนี่ยการไปขวางทาง
ไม่น่ารักเลยนะ
เออ <chuckles> อย่าเลย